วันนี้นะครับช่อง Crossbreed Thailand Official นะครับวันนี้เราจะพามาพบกับปลาสองตัวนะครับที่ถือว่าสวยมากๆนะครับตัวหนึ่งเป็น เอฟ สอง นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็น Flower Horn นะครับทั้งสองตัวนี้พร้อมส่งนะครับมีราคาบอกด้วยเดี๋ยวรับชมที่คลิปนี้ได้เลยครับ
สนับสนุนโดย ซี แซด อควาโปรดักส์ อาหารและผลิตภัณฑ์สำหรับปลาหมอสีโดยเฉพาะ ที่จะช่วยให้ปลาของคุณสวยขึ้นและมีสุขภาพที่ดี
ก็อย่างที่เกริ่นไปตั้งแต่ต้นคลิปนะครับว่าวันนี้เราจะพามาดูปลาสองตัวนะครับตัวหนึ่งจะเป็นสายเลือด เอฟ สอง แล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็น Flower Horn นะครับเดี๋ยวจะสวยแค่ไหนนะครับเดี๋ยวรับชมที่คลิปนี้เลยนะครับก็นี่ฮะตัวนี้เป็น เอฟ สอง ตัวแรกที่เราพามาดูนี่ครับตัวนี้เป็นปลาสายเลือด เอฟ สอง นะครับนี่กำลังไล่นกแก้วอยู่เลยขนาดตัวตอนนี้นะครับอยู่ประมาณ สามจุดห้า นิ้วนะครับลักษณะของเจ้าปลาตัวนี้ก็คือเป็นปลาแบบเนื้อมุกมุกอ่ามุกไม่เยอะมากนะครับแต่ว่ามีความแดงที่ผิวนะครับแล้วก็ท้ายออกเหลืองนิดๆนะครับเหลืองส้มนิดๆนะครับนี่ฮะถ้าเกิดให้กินอาหารสูตรทูโทนก็น่าจะช่วยในเรื่องของท้ายอะครับให้มันสีส้มสีเหลืองให้มันชัดขึ้นนะครับตัวนี้ลักษณะสีปลาสีตานะครับของเจ้าปลาตัวนี้นะครับเป็นตาออกในสีแบบส้มๆเหลืองๆนะครับนี่ครับหัวก็ถือว่าใหญ่แล้วนะครับนี่มาเป็นลูกเลยนะครับแล้วก็มุกที่หัวก็มุกข้ามนะครับนี่ก็ถือว่าสวยมากๆเลยนะครับสำหรับเจ้าปลาตัวนี้ปลาตัวนี้เหมาะกับใครนะครับปลาตัวนี้เหมาะกับพี่ๆเพื่อนๆนะครับที่อยากได้ปลา เอฟ สอง นะครับสไตล์เนื้อแบบสีสวยๆหน่อยสีแดงสีทูโทนนะครับแล้วก็มีปลามีลักษณะหัวใหญ่นะครับก็ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นการตอบโจทย์ในความต้องการของพี่ๆสไตล์นั้นนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือเจ้าตัวนี้ถือว่าราคาไม่สูงมากนะครับราคาปกตินะครับของเจ้าปลาตัวนี้อยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาทนะครับแต่ว่าราคาพิเศษนะครับสำหรับผู้ติดตามพี่ๆที่ติดตามช่องนะครับของ The Great ของ Crossbreed Thailand Official นะครับแล้วก็ YouTube แล้วก็ Facebook นะครับ The Great Crossbreed นะครับเราก็มีราคาพิเศษให้นะครับสำหรับเจ้าตัวนี้ราคาพิเศษนะครับอยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ สองพันห้าร้อย บาทค่าส่ง สามร้อยห้าสิบ นะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นี่นะครับส่งได้ทั่วประเทศเลยนะครับไม่ว่าจะรถตู้รถทัวร์นะครับส่งได้หมดเลยนะครับถ้าส่งไปกรุงเทพก็ส่งไปที่หมอชิดนะครับที่จตุจักรนะครับมีบริการเรียก Grab นะครับเอาไปส่งให้ถึงหน้าบ้านเลยนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ทุกเคสนะครับที่เราจัดส่งปลาเนี่ยเราก็จะมีการรับประกันนะครับว่าปลาที่ไปถึงเนี่ยต้องปลอดภัยแน่นอน ถ้าเกิดว่าปลาเสียหายเสียชีวิตนะครับจากการส่งนะครับ ตอนแกะมาเนี่ยมีลูกค้าสามารถถ่ายคลิปไว้เป็นหลักฐาน ถ้าเกิดว่าปลาเสียหายปลาตายจากการส่งนะครับ ทางเพจนะครับ ทางช่องของเรายินดีที่จะเคลมปลาตัวใหม่ในเกรดเดียวกันให้เลยนะครับ ฟรีนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะครับ นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้า เอฟ สอง ตัวนี้ เดี๋ยวตัวต่อไปจะพาไปดู Flower Horn นะครับ หัวแดงแล้วก็หัวใหญ่มากนะครับ ไซส์กำลังแบบน่ารักเลยนะครับ นี่นั่นก็คือเจ้าตัวนี้นั่นเอง นี่ครับ เป็นไงอลังการ ผมชอบมากๆเจ้าตัวนี้นะครับ ยืนน้ำสวยด้วย โอเคมาฟังรายละเอียดของเจ้าปลาตัวนี้กันนะครับ เจ้าปลาตัวนี้เป็นปลาสายเลือด Flower Horn ครับ มีลักษณะนะครับแดงนะครับ มีมีสีผิวที่แดงแล้วก็หัวใหญ่มากนะครับ แบบนี้เรียกว่าแบบหัวหัวระเบิดเลยนะฮะ หัวใหญ่มากนะครับ แล้วก็มุกที่หัวมุกข้ามหัวนะครับ แดงคลุมทั้งหัวนะครับ นี่อันนี้คือลักษณะมุกที่หัวของเขานะครับ แล้วก็ marking นะครับ บริเวณข้างตัวนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆสังเกตนะครับ สีดำๆข้างตัวเนี่ยจะเป็น marking สองชั้นนะครับสำหรับเจ้าปลาตัวนี้นะครับ นี่ สวยมากๆเลย ยืนน้ำสวยมาก คำว่ายืนน้ำสวยหมายถึงว่าเวลาปลาแบบว่ายน้ำนะครับ มันเวลามันยืนนิ่งๆอะฮะ มันเหมือนแบบโพสท่าเก๊กหล่ออะไรเงี้ย มันก็จะแบบตัวเนี้ยก็ถือว่ายืนน้ำสวยนะครับ นี่ อันนี้ก็เป็นปลาสายเลือด Flower Horn นะครับ ที่ผมชอบมากๆ เพราะว่าคือการจะเลี้ยงปลาหมอสีทั้งทีอ่ะ มันควรจะต้องมีแนวเนี้ยติดบ้านไว้ เพราะว่าอย่างกับสมัยก่อนเท้าความไปเชื่อว่าพี่ๆหลายๆคนที่ดูช่อง YouTube ของเราอยู่ตอนเนี้ย ยุคหนึ่งเมื่อประมาณ ยี่สิบ กว่าปีก่อนอ่ะ หรือ สิบ กว่าปีก่อน น่าจะต้องผ่านการเลี้ยงปลาหมอสีกันมาแล้วนะครับ ในยุคนั้นน่ะเป็นถือว่าเป็นยุคเฟื่องฟูของปลาหมอสีมากๆนะครับ แล้วปลาสมัยนั้นน่ะก็จะมีแต่แบบพวก Flower Horn นะครับ หัวมันก็จะไม่ใหญ่มาก แต่เป็นปลาแดงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็แล้วพอเติบโตกันมานะครับ สมัยก่อนหลายๆคนอาจจะแบบเรียนอยู่ อาจจะไม่มีงบประมาณในการแบบซื้อปลาสวยๆ เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยปลาต้องบอกว่าราคาสูงกว่าเดี๋ยวนี้เยอะมากนะครับ แต่พอมาเดี๋ยวนี้นะครับ พอกลับมาเลี้ยงเราเริ่มมีบ้าน เราเริ่มมีพื้นที่เราเรามีงานทำเรามีงบประมาณในการแบบจะมาซื้อปลาใช่ไหมครับ ทีนี้เราก็จะมาเริ่มเติมเต็มความฝันในวัยเด็ก อย่างเช่นกับผมเองเหมือนกันนะครับ ก็เด็กๆก็เลี้ยงเลี้ยงปลาหมอสีมาตั้งแต่สมัยอายุแบบ สิบสี่ นะครับ สมัยนู้นจำได้เลยขี่มอเตอร์ไซค์ไป เอ่ออยู่ต่างจังหวัดขี่มอเตอร์ไซค์ไปร้านขายตู้ปลาในในตัวอำเภอเมืองอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็แบบ ไปแบกมานะครับตู้ยี่สิบสี่นิ้วจำได้เลยนะครับ ก็จนมาถึงวันนี้นะครับเราเอ่อเริ่มมีงานมีการทำนะครับ ก็ มีโอกาสได้แบบกลับมาเลี้ยงแล้วก็เนี่ยครับ มาเติมเต็มความสุขในวัยเด็กของเรานะครับ แค่นี้คือแค่ได้เห็นแบบเออปลา Flower Horn หัวใหญ่ๆแดงๆอย่างเงี้ยว่ายน้ำเล่นอยู่ในบ้านของเราแล้วเรามายืนมองเนี่ยแค่นี้มันก็แบบมีความสุขมากๆแล้วนะครับโอเคมาถึงไฮไลท์กันนะครับถ้าเกิดว่า พี่ๆเพื่อนๆนะครับชอบเจ้าปลา Flower Horn ตัวนี้นะครับที่ขนาดตัวตอนนี้อยู่ประมาณสัก สามจุดห้า ถึง สี่ นิ้วนะครับ ถ้าชอบตัวนี้นะครับก็ราคานะครับของเจ้าตัวนี้อยู่ที่ราคาพิเศษเลยนะอยู่ที่ สามพัน บาทค่าส่งสามร้อยห้าสิบนะครับ นี่ฮะ ได้แบบหัวใหญ่ๆไม่ต้องแบบไปลุ้นไม่ต้องไปอะไรเลยนะครับตัวนี้ไม่มีตำหนิตรงไหนเลยนะครับ ไม่มีตำหนินะครับเราเช็คให้หมดแล้วนะครับ นี่ ก็ถือว่าแบบเป็นแนวที่ ผมชอบมากๆนะครับแล้วก็ถือว่าแบบสวยเลยนะครับสำหรับ ปลาสไตล์นี้ โดยส่วนตัวชอบมากๆนะครับคือมันมันจะแตกต่างกับพวก เอฟ สอง เอฟ สอง มันก็จะมีเสน่ห์ของมันในแบบของมันแต่ว่า Flower Horn นะผมมองว่ามันอมตะมันคลาสสิกนะครับมันสวยคลาสสิกอะแดงหัวใหญ่ยังไงก็กินยังไงก็แบบเออเลี้ยงแล้วสนุกนะครับ โอเคก็ประมาณนี้สำหรับเจ้า Flower Horn ตัวนี้ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบเอ่อหนึ่งใน Flower Horn ใช่ไหมฮะที่ที่ผมบอกว่าสวยแต่ว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากจะลองดูว่าอ้าวแล้ว เอฟ สอง ล่ะกัมฟาล่ะ เวลาที่แบบตัวสวยๆเนี่ยเสน่ห์มันเป็นยังไงนี่ผมให้ดูตัวนี้ ตัวนี้เป็นตัวที่เรากำลังปั้นเพื่อที่จะ ไปส่งประกวดนะครับเดี๋ยวจะมีงานประกวดในวันที่สามมีนาคมนะครับต้นเดือนหน้านี้นะครับ เนี่ยอันนี้ตัวนี้ก็เป็น เอฟ สอง นะครับ เอ่อเสน่ห์ของเขาก็คือแบบมุกนะครับมุกที่แบบเส้นใหญ่ๆมุกสวยๆตาขาวนะครับมีลักษณะสีผิวเป็นแบบเนื้อทูโทนอะไรอย่างเงี้ยเป็นแบบ อ่ามันไม่ได้เป็นเป็นเป็นสไตล์ปลาแดงเหมือนเหมือนอย่าง Flower Horn นะฮะอันนี้ก็จะเป็นเหมือนเสน่ห์ของพวก เอฟ สอง พวกกัมฟา นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าเกิดว่าใครชอบไม่ว่าจะเป็นเจ้าตัว Flower Horn ตัวนู้นนะครับหรือว่าเจ้า เอฟ สอง ตัวแรกนะครับที่เราพาดูนะครับก็สามารถที่จะทักไปได้เลยนะครับที่ Facebook Page นะครับ The Great Crossbreed หรือว่าจะ ไลน์ at Official นะครับ The Great Crossbreed นะครับทักไปได้เลยนะครับ ก็พร้อมส่งนะครับนี่ทุกตัวสุขภาพแข็งแรงพร้อมส่งนะครับ โอเคครับแล้วเดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ใครมีข้อสงสัยอะไรแนะนำติชมก็สามารถที่จะคอมเมนต์เอาไว้ได้นะครับโอเคครับไปก่อนครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดยหลอดไฟ แอล อี ดี ที สิบ Aropat ที่จะช่วยทำให้ตู้สวยน้ำใสที่สำคัญสีน้ำไม่เพี้ยน และยังมีคุณสมบัติในการแทนนิ่งผิวปลาที่จะทำให้สีผิวของปลาแดงสดแดงชัดมากยิ่งขึ้น หากใครยังไม่เคยลองใช้สั่งเลยครับที่ Aropat